โอ้ โอ้ มาแต่ตีปิงปองบ่นี่
เอ้า อ้ายคือฮู้ครับ
เอ้า คนเฮานี่นะ ถ้าเฮ็ดหยังไว้ เซลล์สัมผัสมันยังติดนิสัยเดิมอยู่ ถ้าเราทำอะไรมามันจะเป็นแบบนั้น เห็นเหรอ เห็นเหรอ มึงลืง มึงลืงนี่ มึงเฮ็ดหยังมา แสดงว่า 5 นาทีสุดท้ายมึงทำอะไรมา มือมึงจะเป็นแบบนั้น
ประสาทสัมผัส
ประสาทสัมผัส โอ้ บักนี่สูบยามานี่เนาะ
เจ้าคือฮู้อ้าย
นี่มือมึงเป็นซั่นเนี่ย มันติดนิสัยพวกนี้นะ ได้เฮ็ดหยังมา มันจะเป็นแบบนั้น คนเรานะ เซลล์มันยัง เขาเรียกไงนะ จดจำในห้วงที่ทำอะไรครั้งสุดท้าย
โอ้
เอาไปครับ
บักนี่ โอ้ย เว้านำพวกนี้กูเมือก่อน ซื้อเลขกุญแจรถอะ ซื้อเลขกุญแจรถ กุญแจรถที่ไหนวะ ไป
เอา พ่อจะไปไหน
ตีตะกร้อโรงเรียนนี่ไง
อ๋อ พอดีเลย เราจะไปด้วย
ไปอะไร
ไปเต้นแอโรบิก นี่ไง เราไปเต้นแอโรบิกลดหุ่นกันเนาะ ใช่
ฮะ หูกูไม่ฝาดนะ
อ้าว ไม่ฝาด จะไป
เต้นแอโรบิกลดหุ่น มึงเอาอันนี้ออกจากปากมึงก่อน ก่อนที่มึงจะไปเต้นแอโรบิกนะ โอ้โห วันๆ ไม่มีอะไร แอโรบิก สั่งหมูกระทะกิน ผมนี่ต่อ ต่อแล้วตัด ตัดแล้วต่อ เล็บเนี่ยมึงทาอยู่ 8 ปีแล้ว โอ้โห ต่อไปกูจะไล่หนีหมดแล้ว ช่างทาเล็บ ทาเล็บ โอ้โห โพโพด